หลังจากกินเสร็จ ฮูจะเป็นอย่างนี้ อะไร ว่าไงอะโห ฮะอิ่มยังอะโห ฮะหมาน้อย หมาน้อยอิ่มยัง มันรู้ว่าเราถ่ายอะมันเลยไม่ยอมวิ่ง ปกติจะดิ้นพรั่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 น อะไรอะโห ว่าไงอะโห หลังจากกินอิ่มเธอจะเป็นอย่างนี้ตลอด ปากทูไทยไปกับพรม เหตุอันใดไม่ทราบ ทำความสะอาดหรือว่าอย่างไร ใครรู้โปรดบอกกล่าว
รู้ว่าถ่ายแล้วไม่ทำอะไร
ฮะ ทำอะไรอะโห โหอิ่มยัง หมาน้อย โหต้องเรียกหมาน้อยไม่ได้แล้วเนอะต้องเรียกสาวน้อยนะฮะเราอะ ฮะ ไปแล้ว ได้เวลาเล่นแล้ว